แล้วจะขอยกกลอนสอนใจในยามยาก ช่วงลำบากไว้เป็นอุทาหรณ์ โลกทั้งโลกกำลังจะสั่นคลอนเพื่อสะท้อนผลกรรม ว่าคนทำมา ได้ฟังข่าวที่กล่าวขานเชื้อปานโควิด ระวังกันสักนิด เราไม่ติดหวัดพันธุ์ใหม่ เรามีเจลล้างมือนี่คือความปลอดภัย ทั้งหน้ากากเราต้องใส่ ความปลอดภัยที่สำคัญ โควิดนั้นทำลายมนุษย์แสนสุดโหด มาลงโทษสายพันธุ์ ว่ากันถึงไหน ให้โควิดนั้นหมดไป เรามารวมใจกันต่อต้าน เพื่อลูกหลานไทย สมัยสงครามโลกโรคระบาดไทยสามารถผ่านได้ พี่น้องเออมาหลายสมัย จึงขอฝากบทกลอนแล้วเพื่อสอนใจ จึงขอฝากบทกลอนแล้วเพื่อสอนใจ โอ้ แล้วหนังวีระชัยจะบรรยาย โอ้ บรรยายนิทาน ให้หญิงชายท่านได้ฟัง แล้วท่านได้ฟัง ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญเผาซาก ให้สาบสูญ เหลือแต่ความดีที่เพิ่มพูน ช่วยค้ำจุนแทนซากที่จากไป ค่ำคืนนี้ ขอให้คุณแม่เด็ด หอมไกลและอุ่นสอน ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ มาถึงงานศพ ทำให้ครบดีที่สุด ข้อที่หนึ่ง ไหว้พระพุทธกราบก่อน ตอนมาถึง เคารพศพเป็นที่สองต้องคำนึง จะได้ถึงงานศพจริงเป็นสิ่งดี ช่วยแรงงานการทำบุญ ในญาติมิตร ตามศรัทธาดังประสงค์ คุณลุงคุณป้า ที่มาในงานศพ จะได้ครบเอ่ย เจริญสุขสวัสดิ์พ่อแม่พี่น้อง กระผมหนังวีระชัย ศ.ชัยชนะ ไม่มีอะไรจะมาฝากนอกจากจินตนิยาย ได้มานำเสนอ มันเป็นกุศลศพของแม่ แม่เด็ดหอมไกลและอุ่นสอน ผมหลานชายของคุณแม่เด่น ไม่มีอะไรจะมาฝากนอกจากจินตนิยาย วันนี้ จะมาเสนอ โอรสสวรรค์วันวิปโยค โอรสสวรรค์วันวิปโยค ฉากแรกของนิยาย ผมจะสมมุติขึ้นมาว่าณสถานที่นี้ เขาเรียกกันว่านครนครินทราชธานี พระราชาผู้ครองนคร มีพระนามว่า กษัตริย์รามนรินทร์ พร้อมไปด้วยพระมเหสีปิ่นมณี ทั้งสองพระองค์ได้ครองราชย์ใต้ฟ้าประชากรอยู่เย็นเป็นสุข ทั้งสองพระองค์ได้มีราชธิดาหนึ่งพระองค์ แต่ไม่ได้เกิด ไม่ได้ปรากฏ ต่อท่านผู้ชม ได้เกิดอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนั้น ทำให้ราชธิดามาสูญไปกับกระแสน้ำ นับจากบัดนั้นจนบัดนี้เป็นเวลา18 ปีเข้าไปแล้ว ยังไม่ได้ข่าวคราวของราชธิดา ทำให้ทั้งสองพระองค์กลุ้มพระทัยเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดหาความเข้าใจฉากแรกของนิยาย กฎสวรรค์วันวิปโยคตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป สวัสดีครับท่าน โอ้ โอ้ โอ้โอ้ แล้วจะกล่าวถึงนครนครินทร์แล้วสิ้นสถาน แล้วจะกล่าวถึงนครนครินทร์แล้วถิ่นสถาน จะกล่าวถึงนครนครินทร์แล้วถิ่นสถาน เป็นนครรื่นรมย์มานมนาน มีราชสถานของจอมวงศ์ ว่าองค์ภูมิ ทรงร้อนรนพระทัยในเรื่องลูกที่พันผูกมาลารา วางวิธี เป็นราชธิดาปรากฏมีสาวฤดีเรื่องธิดาไม่ไป ตอนที่เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่หลวงคนทั้งปวงเดือดร้อน ตอนที่น้ำท่วมใหญ่ น้ำได้พัดพาลูกยามาจากไกลเหมือนดวงใจที่ถูกเชือด ว่าเลือดไหลนอง สองพระองค์ทรงกลุ้มระทมทุกข์ไม่สนุกในอุรา ว่าพาเศร้าหมอง อยากให้ลูกคืนหลังยังวังทอง โอ้ แล้วทั้งสองนั่งสนทนา อยู่ที่หน้าพระบัลลังก์ แล้วทั้งสองนั่งสนทนา อยู่ที่หน้าพระบัลลังก์ นี่พระนาง เราปกครองนครนครินทราชธานีมานานหลายปีหลายสมัย ประชากรอยู่เย็นเป็นสุข แต่มาวันหนึ่งได้เกิดอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนั้นนะ พี่ดูหน้าตาเธอแล้วยังเศร้าหมอง ยังไม่ลืมเรื่องอดีตที่ผ่านมา ถวายบังคมเพคะพี่ทูลกระหม่อม ไม่มีแม่คนไหนที่จะสามารถลืมลูกของตัวเองได้หรอก แต่เธออย่าลืมนะว่าเกิดน้ำท่วมครั้งนั้นแล้วมันสร้างความเสียหายไปจนทั่ว ประสบนิกรทุกคนก็เสียใจไม่ใช่มีแต่เธอคนเดียว หม่อมฉันทรงทราบพระทัยเพคะ แต่หม่อมฉันยังทำใจไม่ได้ ที่ราชธิดาหายไปกับกระแสน้ำต่อหน้าต่อตา โดยที่ทำอะไรไม่ได้เลยเพคะพี่ทูลกระหม่อม ทหารมีเป็นพันเป็นหมื่นยังช่วยราชธิดาของเราไม่ได้ เอาเถอะพระนาง วันเวลาก็ผ่านมาเป็น 18 ปีเข้าไปแล้ว แต่พี่ยังคิดอยู่ตลอดเวลาว่า ถ้าพระราชธิดาของเรามีบุญวาสนาคงยังมีชีวิตอยู่ ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ทำไมไม่กลับมาเพคะพี่ทูลกระหม่อม เธออย่าลืมนะว่าพระราชธิดาของเราจากเราไปตั้งแต่ยังเล็กๆยังไร้เดียงสา ถ้ามีคนพบเก็บไปเลี้ยงก็คงไม่รู้ว่าเป็นลูกเต้าของใคร จะกลับมาได้ยังไงพระนาง เอาอย่างนี้ดีกว่า เราจะให้ผู้ใหญ่พูนไปประกาศข่าว ตามสถานีวิทยุบ้านนอกคอกนา ถ้าอย่างนั้นรับสั่งโดยเร็วเพคะพี่ทูลกระหม่อม นี่ผู้ใหญ่พูน กราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะ พระองค์จะมีพระกระแสรับสั่งประการใดเล่า รับสั่งมาด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ ในฐานะผมเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ชิดเคียงบ่าเคียงไหล่กับประชาชน เนี่ยที่เช่นหลวงโหมดนี่มันนี่นะหลวงชัย หรอย มาทันเพนะมาเราหรอย พี่หลวงรัฐให้เครื่องดื่มมาแล้ว แต่ว่าน้าหลวงชัยยังนั่งเฉยอยู่เลยนี่ หรอย คืนนี้หรอยกูเลยคืนนี้ เพราะกูเล่นฟรี ก็หรอยคืนนี้ วันนี้หม่อมพ่อกับผมเข้าเฝ้ารับสั่งประการใดล่ะ รับสั่งมาด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ ดีแล้วผู้ใหญ่พูน ช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับเรา และตอนนี้หลังจากน้ำท่วมใหญ่เนี่ย ประชาชนเดือดร้อนอะไรกันบ้าง โอ้ เดือดร้อนกันทุกหย่อมหญ้าหม่อมพ่อ ไม่ว่าเลย น้ำมันก็ลดแล้วหม่อมพ่อ ใครบอกผู้ใหญ่พูน หลวงชัย ลดยังไง เมื่อก่อน 1,000 เต็มถัง ตอนนี้ 1,000 เหลือครึ่งถัง ลดเลยหม่อมพ่อ มันเป็นอย่างนั้น ถูกต้อง แล้ววางแผนการอะไรกันบ้าง โอ้ ผมมีวางแผนการเลย เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ว่าเลย แพงทุกสิ่งทุกอย่าง ผมมีแผนการวางแผนไว้แล้ว เช่นพี่ขาว พี่ติ้ว อะไรพันนี้ พี่จิน นั่งวาดแผนการอยู่ ถึงกันนี้น้าหลวงชัยเรากันหลวงโหมด แต่หลวงโหมดนั้น ทอม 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 หรอย กินพี่โอ๊ตเรามึนไปเลย ไม่ต้องพ่นยา พี่โอ๊ตว่าหายพ่นแล้วตอนนี้ หรอย และผู้ใหญ่พูนมีแผนการอะไร โอ้ ผมวางแผนการเศรษฐกิจพอเพียง ให้เด็กรู้จักที่ต่ำที่สูง นี่ทีนี้หลวงชัยจัดการการนั้นเก่ง หลวงชัยเรา ให้เด็กรู้จักที่ต่ำที่สูง ให้เป็นนั่นเลย ทำเศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา อะไรแบบนั้นเลย ไหนผู้ใหญ่พูนไปมาดูที่ เป็นยังไง ได้ ได้หม่อมพ่อ ไม่รู้หลวงโหมดเมาท่อมเลยเห็นไหม น้าหลวงใจเราก็เมาลิ้นพันกันแล้ว นี่อะไรผู้ใหญ่พูน อ๋อ นี่ก็เรียกว่าเป็นแผนการของน้าหลวงใจเรากับน้าหลวงโหมด วาดแผนการไว้ นี่ที่งานนี้ก็วาดแผนการไว้เหมือนนี้ ไม่รู้กลับกันยังแต่ว่า และมีอะไรบ้างผู้ใหญ่พูน โอ้ เศรษฐกิจพอเพียงคือหนึ่ง ให้เลี้ยงกุ้ง เลี้ยงปู เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา เลี้ยงน้ำเต้า ปลูกน้ำเต้า หม่อมพ่อ เพี้ยนเลี้ยงกุ้งคือนี้ พอเพี้ยนไม่มีใครให้ตังค์พุดวะ อ๋อ ทำเศรษฐกิจพอเพียงนี่วางแผนการ ผมถูกต้องแล้วหม่อมพ่อ แล้วถ้าเกิดน้ำท่วมขึ้นมาผู้ใหญ่พูนทำยังไง โอ้ เราย้ายเนี่ยมาอยู่ที่ต่ำเลยหม่อมพ่อ มาอยู่ที่สูง ถ้าเกิดน้ำท่วมหม่อมพ่อ อ๋อ ย้ายจากที่ต่ำมาอยู่ที่สูง ถ้าเกิดน้ำแห้งแล้งอะเป็นยังไง ย้ายแล้วหม่อมพ่อ ย้ายตรงนี้ ย้ายปู ย้ายไก่ ย้ายกุ้ง ปลาหมู่นี้ไปอยู่ที่สูงแล้ว ไปอยู่ที่ต่ำแล้วครับหม่อมพ่อ แล้วหมู่บ้านตรงไหนที่อยู่สุขสบายดี เนี่ย ตรงเนี้ยหมู่บ้านเฮโล เสียงหลวงใจว่า ไอ้นี่มันแผงเฮโล ผู้ใหญ่พูน โอ้ ปิดแล้ว ไอ้นู่นอะไรอ่ะ อ๋อ อีกุ้งอีปลานี่หม่อมพ่อ ขอโทษ ขอโทษหม่อมพ่อ พี่เหลี่ยมพามาแต่หัวไทรนู่น